ผมเปื้อน ลาบหมูนะครับผมคั่วนะครับ น่ากินขนาดเลยครับเพื่อน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวนะครับวันนี้ต้อมครัวมีเมนูอาหารเหนือที่มาแนะนำเสนอให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับนี่วันนี้ต้อมได้เป็นเมนูลาบหมูให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ แต่ต้อมจะมาทำเป็นเมนูลาบหมูคั่วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โควิดระบาดนะครับก็ไม่อยากกินลาบดิบเนาะต้อมก็เลยจะ ทำเป็นลาบคั่วดีกว่า ก็วันนี้ต้อมก็ได้มาเป็นชุดลาบนะครับเพื่อน ก็ได้เป็นจิ้นสันนะครับผมซื้อมาหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีส่วนของเครื่องในนะครับ หนังหมูนะครับผม กระเพาะนะครับ ตับเส้งจี้หรือบักแก้วบ้านเฮานะครับแล้วก็ไส้หวานนะครับผมเดี๋ยวต้อมจะเอา ถึงหมดนี้เอาจีนไปลาบนะครับแล้วก็เครื่องในต้อมจะเอาไปลวกก่อนนะครับ ก็ต้อมจะทำการลวกเครื่องในก่อนนะครับเพื่อน ใส่ไปเลยนะครับ เครื่องในเครื่องเทศก่อนนะครับ ครับจะคั่วทีละอย่างก่อนนะครับ
ซุกมาต่อกัน
คั่วไปเลยสมุนไพร หอมๆนะครับ ก็มาถึงในส่วนของขั้นตอนในการจะลาบแล้วครับผมเพื่อน ต้อมก็จะหั่นหมูเป็นชิ้นนะครับเพื่อเขาจะลาบจิ้นหมูก่อนนะครับผม ก็จะใส่พริกลงไปนะครับเพราะว่าใหม่ๆหอมๆเลยนะครับผมเพื่อนแล้วก็ เครื่องเทศสมุนไพรนะครับ
ใส่ตัวนี้ก่อน
ข้าวคั่วและลักกี้นะครับผมเพื่อน ตำหมดทุกอย่างเลยนะครับ ข่านะครับ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือนะครับผมอันนี้เป็นสูตรลาบของคุณสีเลยนะครับเพื่อนรสนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะตำก่อนนะครับ กะปิจีนะครับ
จี แล้วก็
หอมแดงจะไคร้นะครับแล้วก็หอมขาวที่เราคั่วเมื่อกี้นะครับลงไปแล้วก็ตำต่อนะครับ
โอเค
ก่อนนี้นะครับผมเครื่องในนะครับที่เราลวกเมื่อกี้ไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้เอามาหั่นซอยเป็นชิ้นนะครับผมนี่ แล้วก็เราจะเอาใส่ในลาบเลยนะครับ ก็มาถึงในส่วนของขั้นตอนโซะลาบนะครับหรือว่ายำลาบเนาะก็
ตำพริก เอาใส่หม้อนี่เลย
ครับก็พริก
พริกลาบ
พริกลาบนะครับ
หมดเลย
ใส่หมดเลยนะครับ
ก็ เอาเลือดใส่สักจานหนึ่ง
เลือดใส่นะครับผม
เพื่อนวะ
ใส่ใส่แหมก็ได้ครับ นั่นมันจะมาไหนบาลายเนาะต้องใส่ประมาณสองหามจ้อนนะครับ ก็คนเลยนะครับผม โซะนะครับภาษาเหนือว่าโซะลาบเลยนะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
เพราะว่าพริกลาบนี่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าจางหรือว่า ขาดอย่างเดียวเราก็สามารถเติมได้นะครับ แล้วก็เครื่องในขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องในนะครับ ใส่หมดเลยนะครับดูโอ้โหเครื่องในกันนักขนาด โอ้โห ลาบเครื่องในกันนี่เยอะมาก
เดี๋ยวกาได้กวนเตือก คลุกต่อไปเนาะ
คลุกต่อไป คนให้เข้ากันครับเป็นเนื้อเดียวกันเลย หอมเครื่องลาบขนาดทำเบื่อนโหคั่วใหม่ๆเนาะ
สูตรคุณสี <laughs> เครดิตหน่อย
สูตรคุณสีเครดิตต้องคือคุณสีแล้ววันนี้ พริกลาบคุณสีตำเองคั่วเอง ว้าวยำเองโซะเอง นี่นะครับเพื่อนหลังจากที่โซะเสร็จแล้วเนาะเราจะใส่ ต้นหอมผักชีนะครับผักไผ่หอมดวนโรยหน้าไปก่อนนะครับเราจะแบ่งไม่เกินเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วอยู่นะครับ นี่แล้วก็คนเข้ากันกำนะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะคั่ว วันนี้จะคั่วเป็นแบบสูตรใช้น้ำมันนะครับมีสองสูตรเนาะจะคั่วน้ำก็ได้นะครับแต่วันนี้ต้อมจะคั่วแบบน้ำมัน มันหอมดีนะครับ แล้วก็อ่าลาบนี่มันได้หั่นเลยครับมันได้เติมอย่างปรุงเลยนะครับจับพอดีเลยจับพริกจับเกลือเหมาะขนาดเลยนะครับ เหนียวตุ้ยๆเลยครับ หอมเครื่องลาบสดๆเลยนะครับ
มาเนาะ
อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปคั่วเลยนะครับ หอมๆเลยนะครับ
เสร็จพิธีกินได้
ผมเปื้อน ลาบหมูนะครับผมคั่วนะครับ น่ากินขนาดเลยครับเพื่อน กินกับผักกับ มีตึงผักขี้หูด ผักสลัดนะครับผักกาดขาวสดๆจากสวนเลยครับ นี่นะครับผักข้าวตองก็มีผักป้อมมะเขือนะครับ
แต่คนมาก
มะแตงเยอะแยะเลยนะครับผมเพื่อน แล้วแต่คนมากคนชอบนะครับจะกับยังก็ทำหมดเมนูลาบนี่ ให้ต้อมขอตัวไปกินก่อนนะครับบ่ไหวละครับหิวเข้าขนาดนี้โอ้โห กินกับข้าวนึ่งก็ได้ข้าวสวยก็ล้ำนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เครื่องในเน้นๆเลย